สวัสดีครับบ้านหวย Channel ครับ <coughs> วันนี้ที่ 25 นะครับ เมษายน <coughs> คลิปนี้เป็นคลิปที่ 7 นะครับ มีท่านสมาชิก ขอ 10 หน่วยบนชน 100% นะครับ หมายความว่ามันอาจจะมาตัว 2 ตัวก็ได้ หรือมาตัวเดียวก็ได้นะครับ หมายความว่าในหลัก 10 หลักหน่วย เฉพาะหลัก 10 หลักหน่วยนะ หลักร้อยไม่เกี่ยว นะครับ อย่างเช่นงวด 84 นี่มา 2 หลัก 10 เนาะ คือเราดูชุดแรกนะครับ อันนี้มันจะมีสูตรอยู่ 7 สูตรนะครับ ถ้าทุกสูตรมันหลักหน่วยหรือหลัก 10 มันชนกันมันมีทุกสูตรมันก็จะชนกันอยู่แถวกลุ่มหน้านะครับ เราใช้กลุ่มหน้านะครับ กลุ่มนี้บางทีมันก็มี 5 4 ตัวนะครับ อย่างงวด 84 มี 4 ตัวนะครับ งวด 85 มี 5 ตัว มันก็อยู่ระยะ 4 ตัว 5 ตัวนะครับ หมายความว่ามันจะติดไม่หน่วยก็ 10 ตัวใดตัวหนึ่งหรือ 2 ตัว อย่างเช่นงวด 87 เนี่ยมันมีออก 117 มันมา 17 เลย 2 ตัวเนาะ ทั้ง 10 ทั้งหน่วยนะครับ เราย้อนไปตั้งแต่ปี 58นะมันมีผิดอยู่งวดเดียวนะครับ งวดที่ 14 งวดนั้นออก 677 นะครับ 677 มันผิดงวดเดียวนะครับ ก็จะให้ดูย้อนอีกครั้งนะ คนที่ติดตามอยู่ก็คงรู้งวดที่แล้วนะ ก็ดูมานะฮะ สีแดงนี่ออกหลักหน่วยนะ สีน้ำเงินออกหลักสิบ อย่างงวด 90 นี่ออกหลักสิบตัวเดียวนะครับ งวด 91 หลักสิบตัวเดียว 92 หลักหน่วยนะฮะ มีนี่ 3 ตัวเองนะครับ ออก 40 หลักหน่วย ชนกัน 3 ตัว งวดนี้ชนกัน 4 ตัว งวด 93 นะฮะ งวด 94 ชน 4 ตัวเหมือนกันนะครับ เอาอยู่ งวด 95 ชน 5 ตัวนะ ก็มา 2 ตัวเลยนะ 46 64 งวด 96 ก็ชน 5 ตัวนะครับ มา 2 ตัว งวด 97 นี่ชนมากหน่อย 6 ตัวมาตัวเดียวฮะ มาหลักสิบสีน้ำเงิน 98 นะครับ มา 2 ตัวครับ 5 ตัว ถ้าจับคู่กันเอง ถ้าคิดว่ามา 2 ตัวนี่ 5 5 25 ชุดถูก 2 ตัวแน่นะครับ งวด 99 ก็มา 2 ตัวนะ 4 ตัว 4 4 16 ชุด <laughs> งวดที่ 100 นะครับ 5 ตัวมาหลักหน่วยนะ เลข 0งวด 101 นะครับ ออก 28 นะครับ มาหลักหน่วยเลข 8 งวดที่ 102 นะครับ มาหลัก10หน่วยนะฮะ งวดที่103นะครับ ก็คืองวดที่ผ่านมานี่เองนะฮะงวด16เมษายนนะครับ5ตัวนะครับ1 2 4 7 2 4 6 7ติดหลักหน่วยนะ งวดวันที่2พฤษภาคมนะครับ2 5 7 8 9 5ตัวนะครับ จะติดกี่ตัวนะก็ต้องลองดูนะแต่อย่างน้อยมันควรจะติด10หน่วยตัวหนึ่งนะ ตอนนี้ใน ข้างบนเนี่ยเรา ระบบคู่คี่10หน่วยนี้เราได้เลขคี่นะ เลขคี่8 ต่อ 0เลยนะมันอาจจะออกคี่คี่ก็ได้เนาะ เพราะนั้น เมื่อเป็นเลขคี่เนี่ย ถ้าเราได้เลขคี่เนี่ยงวดเนี้ย มันก็จะมี579ใช่ไหม579คือเรายึดคี่เป็นหลักนะครับส่วนจะออกคี่คี่หรือคู่คี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะนั้นถ้าหากว่าสูตรนี้เลขคี่อยู่ก็579แต่ถ้าเลขคี่ไม่อยู่มัน2กับ8มันควรจะอยู่ ตอนนี้ถ้า579ไม่มาเนี่ย28มาก็ต้องเอาไปจับกัน1กับ3เนาะ1กับ3 2 1 2 3เงี้ย8 1 8 3นะครับเพราะอะไรเพราะว่างวดนี้มันควรจะมีเลขคี่ไง10หน่วย ควรมีเลขคี่เพราะนั้นเมื่อมีเลขคี่เนี่ยมันก็ควรจะติด579แต่สมมุติว่า579ไม่มา1กับ3ที่นอกเหนือจากนี้มันก็จะมาอันนี้ถ้ามาเนี่ยไอ้สูตรนี้มันคงไม่ผิดเลยถ้าเกิดคี่ใน2 5 7 8 9นี่เลข579ไม่มา2กับ8ก็ต้องมา ถ้า2กับ8ไม่มาก็ต้องเอาไปยิงกับ1กับ3อันนี้ไอ้เลขชุดนี้บางคนเขาก็ที่ขอมาก็ผมคิดว่าเขาเอาไปชนกับตัวเคลียร์นะ ตัวเคลียร์10หน่วยบนรู้สึกจะมีเลข9นะ ผมจำไม่ได้นะเคลียร์10หน่วยบนมี4ตัวนะมีเลขอะไรบ้างนะครับท่านก็ไปดูเอง โอเคนะครับสำหรับคนที่ขอมานะครับ ชน 100% นะครับจากสูตร7สูตร ซึ่ง103งวดนี้หลุดไปแค่งวดเดียว ถามว่างวดนี้มันควรจะหลุดไหมมันก็ไม่น่าจะหลุดเนาะ มันก็ไม่น่าจะหลุดแต่ถามว่าหลุดได้ไหมก็เป็นไปได้ นะครับ ก็มอบให้สำหรับคนที่ขอมานะครับผมก็จัดให้ จัดให้แล้วคุณก็จัดให้บ้าง <laughs> เข้ากลุ่มดวงมหาลาภ นะอยากถูกหวยต้องเข้า ลงทุนลงทุนลงทุน หรือสงสัยบางคนก็เข้าไปดูแล้วก็บอกว่า ไม่เห็นบอกเลยว่าเข้าอย่างไงเอ้าบอกให้โทรมาดิ 0877194780 พูดกันจะได้รู้เรื่อง นะครับถ้ามัวตอบพิมพ์ตอบเมื่อไหร่ถึงจะรู้เรื่องนะครับ เสียเวลาเสียค่าโทรศัพท์ตั้งนิดหรือถ้ามี Facebook ถ้าเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็โทรคุยทาง Messenger มันไม่เสียตังค์เนาะ Messenger จะไม่เสียตังค์ โอเคนะครับขอทุกคนโชคดีในงวดวันที่2พฤษภาคม ครับสวัสดีครับ วางก็ไม่ค่อยจะวางซะด้วยเป็นอะไรเนี่ย